สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็น Batch ที่ สาม นะ เป็นการคุยกันหลังดูจบนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Arcane ต้องบอกว่าเป็นการปิดฉากซีซั่นหนึ่งนะครับ ที่คุ้มกับการตั้งตารอคอยนะครับ ผมใช้คำว่าซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองใช่ไหม เพราะว่ามันเพิ่งมีประกาศมาครับ นี่ผมให้ดูก็มีการประกาศมาอย่างเป็นทางการนะครับ ของทาง Riot วงเล็บ Entertainment <laughs> นะว่าจะมีซีซั่นสองต่อแน่นอนครับ อยู่ในช่วงของ Production นะ ซึ่งจากที่ประกาศมาซีซั่นหนึ่งเนี่ยเรารอประมาณ สาม ปีนะครับ ต้องรอดูว่าซีซั่นสองเราต้องรออีก สาม ปีไหม ถ้าเกิด สาม ปีก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กว่าจะได้ดูก็ต้องมารอลุ้นกัน แต่เอาเป็นว่าหลังจากดูจบไปทุกคนเจออะไรบ้างในเรื่องนะครับ เห็นช็อตอะไรเห็นซีนไหนชอบซีนไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็จริงๆตอนที่ เจ็ด ผมไม่ได้มีอะไรมากกับ อี พี ที่ เจ็ด นะ รู้สึกว่าโอเค มันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกลุ่ม Firelight แหละ ว่าแบบว่าสรุปแล้วเป็นใครยังไงเนาะ ก็คือไม่พลิกโผนะครับ ก็เป็นตัวของ Ekko นั่นแหละนะครับ ก็จะมีซีนที่ได้เห็นความรุนแรงแล้วนะครับ ซีนการต่อสู้ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ซีนของของเขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะสำหรับ Violet กับ เคทลินนะครับ หรือว่าคุณม่วงกับคุณคัพเค้กนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าชัดเจนแล้วแหละเออว่าสองคนเนี่ยกิ๊กกักกันนะครับ แล้วก็ อี พี ต่อไปเนี่ยก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับ มีเป็นแบบคำพูดคำจานะครับ จากการแสดงออกคำพูดคำจาก็ค่อนข้างจะเปิดตัวแล้วแหละประมาณนั้นนะ จริงๆจะบอกว่าผมอ่ะดูไปแล้วผมก็รู้สึกอินกับ อี พี ที่แปดและ อี พี ที่เก้า มากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของตัวของซิลโก้เนี่ยซิลโก้จริงๆบทไม่เยอะมากนะครับ บทเยอะตอนแรกๆที่เป็นเหมือนกับ คือซิลโก้คือตัวบอสใช่ไหมตัวบอสที่เป็นคนที่อ่าเป็นหัวหน้า villain อ่ะหัวหน้าตัวโกงใช่ไหมตอนแรกๆเขามีบทในการขับเคลื่อนนะครับ หลังจากที่เขาแบบว่าปฏิวัติไปแล้วใช่ไหมที่เขาฆ่าเวนเดอร์ไปนะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้ฆ่าเองหรอกเนาะแล้วก็ทำให้ไวโอเลตกับจิงส์เนี่ยกลายเป็นกลายเป็นถึงทุกวันเนี้ยกลายเป็นตัวตนทุกวันเนี้ยก็จริงเริ่มจากซิลโก้แล้วก็ปิดท้ายก็ปิดที่ซิลโก้เหมือนกันนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าอีเอ่อคลิปเนี่ยครับก็จะเป็นคลิปรีวิวคุยกันหลังจบมันเพราะฉะนั้นมันจะเป็น spoil นะ คนที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เนี่ยต้องไปดูรีวิว หนึ่งถึงสาม นะครับ เพราะว่าถ้าจะมาดู รีวิวแบบแบบสุดท้ายแสดงว่าผมจะ spoil เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดไปคือซิลโก้อ่ะเป็นตัวเป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างมีมิตินะ ผมว่าจริงๆถ้าเขาจะเล่น flashback ย้อนไปถึงแบบวัยวัยแบบวัยรุ่น หนุ่มๆหรืออะไรเงี้ย ก็น่าจะทำให้เราอินกับตัวละครตัวนี้มากขึ้น แต่เราก็เห็นแล้วแหละว่ามีความ badass มีความแบบว่าเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ไอช็อตแบบไปลมไปลมควันคนที่แบบว่าต่อต้านเนี่ย ก็แบบว่าโอ้โห แม่งมาเฟียตัวจริงว่ะนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยซิลโก้ก็เป็นคนหนึ่งที่รักจิงส์มากๆนะครับ รักใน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 เชิงของแบบพ่อลูกนะครับ <laughs> คือตอนแรกทุกคนก็แบบมโนกันว่าเอ๊ะเป็นอะไรกันนะ จริงก็คือเป็นแบบพ่อลูกแหละครับ คือเพราะว่าเก็บจิงส์มาเนี่ยเก็บตั้งแต่เป็นน้องพาวเดอร์น้องพาวเดอร์ตัวเล็กๆเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูมานะ แต่ว่าเลี้ยงดูสไตล์มาเฟียแหละก็เลยโตขึ้นมาเป็นจิง แต่ว่าเขาก็รักมากครับเขาก็รักของเขามาก เขายอมยอมแลกกับทุกอย่างเลยเนาะคือจริงๆ คือถ้าเกิดส่งตัวจิงส์ไปให้กับพิวโตเวอร์เนี่ยซอนจะได้เป็นประเทศด้วยซ้ำนะครับ คืออันนี้คือแบบข้อตกลงนะ ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่า อาจจะเป็นแค่เขาเรียกว่าไง คือเจสอาจอาจจะไม่สามารถทำได้ขนาดนั้น แต่พอยื่นข้อตกลงมาแบบนี้มันก็ทำให้ซิลโก้ต้องคิดแหละว่าจะ trade ไหม คือถ้า trade จริงเนี่ยคือซอนกลายเป็นประเทศมีอิสระอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็เขาก็บอกนะว่ายังไงอ่ะยังไงซิลโก้เขาก็คิดว่าเขาอ่ะจะไม่ยอมแลกกับจิงส์แน่นอนครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าโอ๊ยมัน touch ผมมากเลยนะครับ แล้วก็มีประโยคหลาย ๆ ประโยคนะ ที่มันแบบมัน touch มากนะครับ อย่างตอนที่ไวเนี่ยเขาพูดกับจิงนะครับ ตอนที่โดนจับมาใช่ไหม ตอนที่ไวถามว่า are we still sister นะ เรายังเป็นเรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ไหมเนี่ย แบบว่าแค่ประโยคเดียวแบบเชี่ย อินเลยอ่ะ คืออินมากนี่ขนาดไม่ใช่เป็นผู้หญิงนะ ไม่ได้มีพี่พี่สาวน้องสาวรู้สึกก็แบบ มันเป็นความรักของพี่น้องอ่ะที่แบบว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังคิดว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะครับ แต่ว่าจิงส์คือแบบหลุดโลกแล้วอ่ะจิงส์คือแบบอืมอาการหนักแล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่เสิร์ฟอาหารอ่ะไอ้ที่แบบเปิดเปิดจานมาแล้วก็บอกว่าจำได้ไหมว่าฉันเนี่ยไปจับคัพเค้กของเธอมาได้ แล้วเธอรู้ไหมว่าในจานนี้มีอะไร <laughs> คือแบบว่าผมว่าเฮียมึงจะเอาขนาดนี้เลยวะ เดี๋ยวนะ Riot Riot นายจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นซอไม่ได้นะนายทำเรื่องนี้เป็นฮันนิบาลไม่ได้นะ <laughs> สุดท้ายก็คือไม่มีอะไรนะ มันมีมีตัวของ gemstone ใช่ไหมที่อยู่ข้างใน แต่แบบวูบเดียวอะมีแค่วูบนั้นวูบเดียวผมรู้สึกแบบเฮ้ยฮันนิบาลปะเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่โอเคอยู่นะครับ แล้วก็มันก็จะมีช็อตที่แบบว่าผมรู้สึกแบบเฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไอช็อตต่อเนื่องเลย ตอนที่อยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ย ที่ตัวของจิงเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าไงโดนกำลังจะดวลปืนกับเคทลินใช่ไหมเพราะว่าเคทลินหลุดหลุดจากเก้าอี้มาได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เล็งปืนไป สุดท้ายจิงครับ กดแฟลชครับ หรือว่าใช้ Gale Force ไม่รู้ครับ <laughs> พุ่งมาข้างหน้ามาแย่งปืนจากเคทลินได้นี่เป็นภาษาเกมมากๆครับคือซีนนั้นน่ะเป็นซีนที่แบบว่าอยู่ดีจิงก็พุ่งมาได้ไงคือน่าจะเป็นพลังพลังของไอสารเคมีใช่ไหมที่ทำให้แบบว่ามันกระตุ้นทำให้แบบนางเร็วได้ขนาดนี้เพราะว่าหลังจากที่ได้รับการรักษาไปนะครับตอนที่โดนระเบิดไปใช่ไหม แล้วก็พอรักษาปุ๊บก็มีมันสารเคมีไหลอยู่ในตัวนะครับก็น่าจะแบบเอาพลังเหนือธรรมชาติมาได้นะครับก็นี่เป็นประเด็นตรงโต๊ะอาหารตรงนั้นนะก่อนที่จะไปถึงซีนจบนะครับไฟ final ของซีซั่นนี้ มันต้องมีซีซั่นต่อแล้วแหละคือถ้าคนดูจบแล้วคุณก็ต้องรู้ว่าแบบยังไงมันก็ต้องไปต่อนะครับมีอะไรหลายอย่างที่ผมเห็นนะแล้วผมแบบว่าชอบนะครับตอนที่เจสทำอาวุธเสร็จแล้วเนี่ย ตอนที่ไวมาลองใส่ใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายก็ไปบู๊ด้วยกันแล้วก็คิดว่าคิดอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องมีซีนเท่ๆแต่ว่ามันแบบโผล่มาแบบไม่ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับตอนที่อ่าเจสเนี่ยเปลี่ยน stance ครับเดี๋ยวเราอธิบายเดี๋ยวให้คนที่ไม่ได้เล่นเกมเข้าใจก่อน เปลี่ยน stance หมายความว่าอาวุธของเจสนะครับที่เป็นค้อนน่ะมันจะสามารถโจมตีได้สองรูปแบบครับคือการโจมตีระยะใกล้ กับการโจมตีระยะไกลนะครับซึ่งค้อนปกติมันก็ได้แค่ฟาดไปฟาดมาใช่ไหมแต่เจสเนี่ยใส่พลังให้กับค้อนตัวเองครับคือจะสามารถยิงแบบว่ายิงเป็นเหมือนคลื่นพลังออกมาได้นะครับแล้วก็จะสามารถห่อตัวเองเนี่ยเป็นเป็นโล่พลังก็ได้เหมือนเป็น barrier เอาง่ายๆนะครับแล้วก็อยู่ดีเจสใช่ไหมที่กำลังแบบฟาดค้อนไปฟาดค้อนมาผมคิดว่า ในตอนที่เราดู อี พี เนี่ยเหมือนเจสยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับค้อนตัวเองครับยังไม่ค่อยรู้น้ำหนักยังแบบกะยังอะไรแบบคือเขาไม่ใช่สายต่อสู้ไงเจสเป็นสายอินอ่ะเป็นสายแบบฉลาดสายแบบว่านักประดิษฐ์นะครับแล้วพอมันต้องบู๊เองก็เลยยังดูแบบไม่ค่อยทะมัดทะแมงนะครับจริงๆซีรีส์ทำออกมาได้ดีมากเลยนะคือเจสไม่ใช่นักสู้อ่ะเพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าเทอะทะหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็เปลี่ยน stance ครับปั้งมี barrier มามียิงพลังแบบโอ้โห อยากเล่นเกมเลยครับ <laughs> ดูแล้วแทบจะกด เล่น League of Legends เลยนะครับแล้วก็จะมีซีนของไวเหมือนกันที่แบบว่ามีเสริมพลังนะครับเพราะว่าไอตัวหมัดของไวเนี่ยมันก็มีตัวของ Hextech เอ่อตัวของ Gemstone อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีฉากอื่นๆอีกหลายฉากนะจริงๆก่อนจะจบเนี่ย เราจะเห็น Ekko กับ Heimerdinger นะครับหลังจากที่เขาเจอกันใช่ไหมคือ Ekko ก็มามาเจ็บขาอยู่ข้างบน Heimerdinger ก็โดนเขาเรียกว่าไงโดนไล่ออกจากสภาแล้วก็กลายเป็นว่าสุดท้ายสองคนนี้ก็ได้มาผมว่าเดี๋ยวซีซั่นต่อไปเนี่ยน่าจะช่วยกันสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆมากมายครับแล้วก็มีคำใบ้มาเป็นแบบว่าเก็บนาฬิกาเดินตักแตกตักแตกนะไอตัวของ Ekko ใช่ไหมแสดงว่า Heimerdinger อาจจะเป็นคนหนึ่งครับที่ช่วย Ekko สร้างเครื่องมือที่จะสามารถแบบย้อนเวลาได้นะครับแต่ว่า Ekko ปกติการย้อนเวลา Ekko เนี่ยจะย้อนเวลาได้แค่ ไม่กี่วินะสามวิห้าวิเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับในซีรีส์ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วน อีกซีนหนึ่งที่แบบโผล่มาแค่ภาพแบบแวบเดียวเนี่ยแต่แบบทุกคนก็แบบว่าโอ้นะครับก็คือตัวของซิงใช่ไหมซิงก็คืออาจารย์ของ ตัวของอ่าวิกเตอร์นะครับนี่ผมพูดมาผมยังไม่พูดถึงวิกเตอร์แล้ววิกเตอร์มันน่าสงสารขนาดไหนนะจริงๆเหมือนมาเป็นตัวกระป๋อบตัวประกอบนะตัวกระป๋อบ <laughs> เป็นตัวประกอบที่ ค่อนข้างเศร้านะ เนื้อเรื่องก็เศร้า ตัวเองก็เศร้าอยู่แล้ว แล้วก็กำลังจะมีสาวมาสารภาพรัก สาวดันตายอีก <laughs> แบบโอ้โหอะไรจะแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวจะได้เห็นนะวิกเตอร์ว่าหลังจากที่ เขาโดน โดนชิงร่างกายไปเนี่ย เขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแบบครึ่งจักรกลหรือเปล่านะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วจะเป็นคนดีหรือเป็นคนร้าย คือตามบทอะวิกเตอร์จะไม่ได้เป็นคนดีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่แน่ไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตัวของซิงค์เนี่ยที่ผมบอกเป็นอาจารย์เนี่ย ก็น่าจะมีโปรเจกต์ในการทำวอลวิกนะ เพราะว่าเขาเก็บร่างของเวนเดอร์ไว้นะครับ เวนเดอร์ตายไปตั้งหลายปีแล้วไม่ใช่หรอ แต่ว่ายังเก็บร่างไว้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันครับว่าอาจจะมีวอลวิก วอลวิกอาจจะเป็นตัว ดำเนินเรื่องของต่อไปก็ได้นะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้นะ ที่ตัวของบทของแม่ของของเมลอะครับ เมลก็คือผู้หญิงคนที่อยู่ในสภาใช่ไหมคนที่เป็นคนที่นอนกับเจสอะ ตัวแม่ของเขาเนี่ยก็แซบนะครับ แบบว่ามีแบบเรียกเรียกเด็กมามาอาบน้ำนะครับ มานวดมาพร้อมเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแม่เขามาจากน็อกซัสใช่ไหมน็อกซัสก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งครับที่เป็นเมืองของนักสู้นะครับ ก่อนนี้ผมรีวิวไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้ว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าเมืองอะไรที่จะอาจจะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องนะครับ ก็ ผมก็ฝอยไปเรื่อยครับ แบบว่าไปไอโอเนีย ไป เดมาเซียอะไรเงี้ย แล้วผมก็พูด mention ถึงน็อกซัสเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน็อกซัสก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เนี่ยมันมีตัวละครที่ลิงก์กันนะครับ ก็คือตัวของอ่าตัวของตัวแม่เนี่ยที่น่าจะเป็นคนดูแลแบบเป็นแบบ ขุนนางตำแหน่งใหญ่ๆเลยนะครับ จะเป็นคนคุมเมืองด้วยซ้ำเลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดเมลไม่รอด ถ้าเกิดเมลตายนะครับ เป็นไปได้ว่า กองทัพน็อกซัสอาจจะมีส่วนร่วมนะครับในซีซั่นสองสูงมากนะครับ เราอาจจะได้เห็นการตัดฉากนะครับ อาจจะได้เห็น location ของน็อกซัสอาจจะเห็น แชมเปี้ยนหรือว่าตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเมืองนั้นด้วยนะครับ อาจจะเล่นเรื่องของการเมืองในเมืองของน็อกซัสอีกนะครับ แล้วก็ จะส่งทหารมาสู้ไหม แบบเราเรายอมไม่ได้นะ คือตอนนี้เราต้องส่งทหารไปที่พิวโตเวอร์แล้ว เพราะว่าไอ้พวกซอนมันมันแข็งข้อขึ้นมานะครับ แล้วมันทำให้แบบมีสงคราม เราก็เสียผลประโยชน์ไปด้วยเงี้ยก็กลายเป็นว่า เมืองแต่ละเมืองก็จะมีปัญหาต่อๆกันมาอีก แล้วเป็นไปได้ว่าคือซอนถ้าอย่างเงี้ยเท่ากับว่าซอนจะโดนลุมใช่ไหมจะโดนทั้งน็อกซัสแล้วก็พิวโตเวอร์ลุม แต่ซอนน่าจะมี connection กับแชมเปี้ยนจากเมืองอื่นอีกนะครับ ก็กลายเป็นว่าอาจจะไม่ใช่แค่สองลุมหนึ่งละซอนอาจจะมี อาจจะมีทีมอื่นนะครับมาช่วยด้วย ก็โอ้โหคิดไปได้ต่างๆ นานาเลยนะครับ เอาเป็นว่า น่าจะสามปี <laughs> อ่ะสองปีแล้วกันอ่ะคือเขาเรียกว่าไงอ่ะมันประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับแล้วก็ Riot น่าจะมั่นใจแล้วแหละว่าเฮ้ยมันไปต่อได้แล้วก็มันน่าลงทุนคือ การที่เขาทำซีรีส์มาแค่เก้าตอนเนี่ย นะครับแอนิเมชันมาเก้าตอนเนี่ยแต่ใช้เวลาทำถึงสามปีเนี่ยแสดงว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เก็บทุกเม็ดทุกอย่างอะทั้งบททั้งทั้งบทนะครับจริงๆบทมันเป็นส่วนที่ไม่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกเลยใช่ไหมแต่บทเขาน่าจะเก็บมาเยอะมากนะครับน่าจะแบบรีวิวแล้วรีวิวอีกแก้แล้วแก้อีกนะครับบท นะครับตัวของสคริปต์ต่างๆสคริปต์บทพูดใช่ไหมแล้วก็ตัวของ ซี จี นะครับตัวก่อนของการทำแอนิเมชันเนี่ย มันใช้เวลาสามปีนะครับในการทำเนี่ย แต่พอเขาเห็นว่ามันดีแล้วเนี่ยอาจจะเหลือเวลาแค่สองปีครับอาจจะแบบเพิ่มทุนไปสองเท่าสามเท่าก็ว่าไปนะครับเพิ่มทีมงานนะครับทำคนตัดต่อคนปั้น animate อะไรเงี้ยคือผมไม่ได้อยู่สายนี้นะแต่ผมก็พอรู้อยู่บ้างแต่การใส่คนเข้าไปมันจะไม่ได้ทำให้เร็วได้ขนาดแบบ double time ขนาดนั้นแต่อาจจะแบบร่นระยะเวลาได้นะครับอย่างน้อยก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับใครที่มีความรู้เรื่องนี้ก็ ลอง Comment กันเข้ามาได้นะว่าเออถ้าอยากทำแอนิเมชันให้มันเสร็จเร็วๆขึ้นเนี่ยใส่คนเข้าไปใส่เงินเข้าไปเนี่ยมันจะเสร็จเร็วขึ้นจริงไหมนะครับก็นี่น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับผมผมก็พยายามประมวลอยู่หลายอย่างมันมีประเด็นยิบย่อยเต็มไปเยอะไปหมดเลยครับมีของตัวละครทุกตัวเนี่ย มีการเฉลี่ยบทที่ดีมาก คือมันจะไม่มีตัวไหนที่เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวแต่ตัวนี้อีกแล้วเดี๋ยวก็ตัวนี้อีกแล้วนะครับแล้วก็แบบว่าตัวนี้มันดีจังตัวนี้ก็คนดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ยไม่ใช่นะคือทุกตัวจะเป็นแบบเทาๆอ่ะเทาๆแล้วก็บางตัวก็เหมือนจะเป็นคนดีแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ทำอะไรมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลอง ลอง Comment กันเข้ามาคุยได้นะครับใครที่ดูจบแล้วนะคิดเห็นยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับเวลาผมมีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมีรีวิวหนังรีวิวซีรีส์มาอีกนะครับผมเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีจบไปก็เดี๋ยวจะรีวิวซีรีส์ด้วยนะครับเราเราเจอกันต่อไปในการรีวิวคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ